ได้เฉพาะเพราะวันนั้นได้หนองเข้ ครึ่งกับข้องได้ตัวใหญ่
ไม่จะเรียกหนองปิง
นึกนะเจ้าของเข้ามาไม่เจอปลาแล้วแหละ
ไม่มีใครกล้าลง ขนาดมาสาวติดอวนนะโอ้โห ให้นัวเนี้ยหมดเลยอ่ะ
ตอนนี้ไม่ค่อยมีปิงผ่าน
นู่นในแถวบ้านหลงสุพรรณน่ะปลาเยอะโอ้โห
เดี๋ยวนี้ไม่กินไม่มีหากินยาก
เขาดึง ตะข่ายขึ้นมาแล้วมาแกะโอ้โหปลาไปช่วยเขาแกะ พวกปลาสร้อยลูกนุ่นพวกอะไรเงี้ย พวกปลาแขยงเยอะเลย
แล้วน้องเอ คือยังเล็กๆอยู่ ข้าวข้าวไก่เออ มันก็ไม่เล็กอะสามสี่ขวบได้เอามันไปเล่นน้ำไม่รู้ว่ามันลงติดลงไม่ไป ไปลงน้ำลงน้ำใสๆนะไอ้ปิงเข็มมันเข้าไอ้เคียว
อ้าว
โอ้โหนี่เด็กอะปิงมันเข้าไปกัดข้างในเลยนะ
จะทำไงอ่ะ
พ่อมันเอาไว้นั่นน่ะ
เย็ดนายฉิมอะ ต้องส่งโรงพยาบาลไปกัดเยื่อข้างในเลือดออกถ้าปล่อยไว้ตายนะ
บอกไอ้ เออ มันบอกว่าพ่อไม่รู้อะไรมันกระดุกกระดุกเหมือนเคี้ยวหนูไว้
พวกปิงควายอ่ะคนบ้านนอกเขาลงไปอาบน้ำอ่ะ
พ่อมันก็เลยเอาไว้น่ะบีบไอ้ ยาฉุนน่ะ สมน้ำแล้วขอเข้าไปมันเหมือนจะคายออกมา เป็นเข็มอ่ะ
น่ากลัว
มันก็บด
ไอ้ปูนั่นนั่นไม่เข็ดนะแม่ไม่ไม่ลงน้ำเลย ขนาดน้ำในดงวัวนะ แต่ปิงเยอะแถวน้ำบ้านนี่ ใหม่ๆอ่ะปิงเยอะ
แต่ว่าหมูตรงนี้คงไม่ค่อยมีก็ฉีดยานะ
ไม่จะไม่ได้มีแล้วปิง
พวกปิงควายอ่ะเลี้ยงควาย
ขบวนที่การจราจรที่สองเป็นขบวนรถ
ควาย
พิเศษนำเที่ยวขบวนที่เก้าศูนย์เก้าและส่งผู้โดยสารทางสถานีกรุงเทพไปทางสถานีน้ำตก สำรองที่นั่งไว้กับขบวนรถพิเศษนำเที่ยวขบวนที่เก้าศูนย์เก้าเป็นสิ่งของสัมภาระของท่านเราบริษัทจากจราจรที่สองครับ และผู้โดยสารที่สำรองที่นั่งไว้กับขบวนรถพิเศษนำเที่ยวขบวนที่เก้าหนึ่งหนึ่ง และส่งผู้โดยสารทางสถานีกรุงเทพไปทางสถานีสวนสันติวัฒน์ รอการโดยสารขบวนรถที่หลังนะครับ รถบรรทุกจากธนาคารที่หนึ่งเป็นขบวนการคือขบวนที่สามห้าหกและส่งผู้โดยสารทางสถานี สุพรรณบุรีไปทางสถานีกรุงเทพครับ ที่นี่สถานีศาลายา ผู้โดยสารขอลงจากขบวนรถตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านนำลงให้ถูกต้องครบถ้วนครับ และจากที่สถานีที่หนึ่งเป็นขบวนการเมืองขบวนที่สามห้าหก รับส่งผู้โดยสารทางสถานี สุพรรณบุรีไปทางสถานีกรุงเทพครับ ตอนต่อจากนี้ศาลายาและและบริการที่สถานีสาธารณประสงค์ชุมชนมณฑลไทยสองตามลำดับครับ ขบวนการพูดแทน